เอ็นจอยอะเบิล
อเมทิสต์เป็นหินคริสตัลที่มีชื่อเสียงในวงการเครื่องประดับและการบำบัดทางจิตใจ ด้วยสีม่วงอันสวยงาม และคุณสมบัติที่หลากหลาย หินชนิดนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบสุขและปัญญาเท่านั้น แต่ยังได้รับการยอมรับว่าเป็นหินที่มีพลังในการช่วยเสริมสร้างความสมดุลในชีวิต และจิตใจของผู้ใช้ อเมทิสต์เป็นหนึ่งในหินที่มีการใช้ในงานจิตวิญญาณ และการทำสมาธิมากที่สุด นอกจากนี้ยังเป็นอัญมณีที่มีการนำมาใช้ในการบำบัด เพื่อช่วยในการคลายความเครียด และเสริมสร้างพลังบวกในชีวิตประจำวัน หากพูดถึงอเมทิสต์ในแง่ของเครื่องประดับและการตกแต่งบ้าน ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอัญมณีที่ได้รับความนิยมค่ะ เพราะสีม่วงที่สวยงาม มีความหมายที่ลึกซึ้ง และมีคุณค่าทางจิตวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยหลงใหลในความสวยงามของมัน วันนี้เราจะมาพูดถึงอเมทิสต์กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับอเมทิสต์กันก่อนค่ะ คนโบราณนับถืออเมทิสต์ในฐานะที่เป็นหินที่มีพลังในการบำบัดสูงมาก ทั้งยังเชื่อกันว่าจะช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ที่สวมใส่ได้เป็นอย่างดี โดยหินชนิดนี้นะคะได้รับความนิยมมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของหินชนิดนี้อยู่มากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นหินที่ช่วยแก้ไขเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยที่เสียภายในบ้านให้ดียิ่งขึ้น เสริมฮวงจุ้ยที่ดีให้กับบ้าน ช่วยคนในบ้านสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้น โดยเฉพาะจีโอดอเมทิสต์ที่มักจะใช้วางตามจุดต่างๆของบ้านเพื่อเสริมพลัง ชนเผ่ายิปซีโบราณเชื่อกันว่าหินชนิดนี้จะช่วยเสริมให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีๆ ระหว่างทุกคนในครอบครัวค่ะ ต่อไปเป็นในด้านของการเสริมมงคลค่ะ สำหรับความเชื่อในด้านนี้นะคะ เชื่อกันว่าอเมทิสต์ช่วยปกป้องคุ้มครอง เปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ย ยกระดับจิตใจ เพิ่มพูนการรับรู้ทางประสาทสัมผัส ขจัดความเครียด ก่อให้เกิดสมาธิ ช่วยให้ร่างกายและสมองผ่อนคลาย อเมทิสต์เป็นหินที่ได้รับความนิยมและมีหลากหลายรูปทรงค่ะ บางชนิดจะมีสีม่วงปนแดง ซึ่งพบมากในแถบเทือกเขาอูราน ประเทศรัสเซีย บางแหล่งที่พบก็จะมีลายสีขาวพาดผ่าน เหมือนเสือลายพาดกลอน บางชนิดก็กำเนิดร่วมอยู่กับคริสตัลใส พบมากในประเทศศรีลังกา อินเดีย ออสเตรเลีย แถบทวีปแอฟริกา บราซิล และสหรัฐอเมริกา ถัดมาเป็นเรื่องด้านความเชื่อค่ะ คุณสมบัติของอเมทิสต์ที่สำคัญคือก่อให้เกิดความยุติธรรมขึ้นในจิตใจ และขจัดความคิดด้านลบ อเมทิสต์มีพลังในการถ่ายทอดสูง สามารถยกระดับจิตใจและกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้และปลุกสำนึกทางจิตวิญญาณ เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มพูนการรับรู้ทางประสาทสัมผัสหรือที่เราเรียกกันว่าเซนส์ได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งยังช่วยชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ ก่อให้เกิดสมาธิ เหมาะจะวางไว้เพื่อเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้คนในบ้านหรือในที่ทำงานอีกด้วย คุณสมบัติของอเมทิสต์ในด้านการบำบัด ว่ากันว่าอเมทิสต์มีส่วนช่วยในการฟอกเลือดหรือสร้างเม็ดเลือดได้ ในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเม็ดเลือดต่างๆ จึงควรสวมใส่เครื่องประดับที่ทำด้วยหินชนิดนี้เอาไว้ค่ะ ในสมัยโบราณเชื่อกันว่าหากมีผู้ป่วยกระทันหันเกิดขึ้นในบ้าน ให้นำอเมทิสต์ที่ล้างสะอาดมาแช่ในน้ำครู่หนึ่ง แล้วให้ทำเหมือนกับน้ำมนต์ ด้วยพลังความเชื่อศรัทธาที่มีต่อหินบวกกับคุณสมบัติด้านการบำบัดที่สูงของอเมทิสต์จะช่วยให้น้ำนั้นมีพลังในการรักษา เรียกว่าน้ำประจุพลัง หลังจากนั้นให้นำน้ำนั้นมาดื่ม จะช่วยให้อาการป่วยทุเลาลง นอกจากนี้ยังช่วยขจัดความเครียด รักษาโรคนอนไม่หลับ หรือปลอบปลุกคนที่ฝันร้าย ในยามโกรธหากกำหินชนิดนี้ไว้ในมือ จะสามารถสยบอารมณ์โกรธหรือสยบอารมณ์ร้ายๆได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถช่วยควบคุมอารมณ์ในคนเมา ทำให้คนเมานั้นส่างเมาเร็วขึ้น และไม่ค่อยมีอาการเมาค้างค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะคะ ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์ค่ะ ถัดมาเป็นความเชื่อของอเมทิสต์ที่เกี่ยวข้องกับความฝันค่ะ อเมทิสต์จะไม่ค่อยบอกเหตุล่วงหน้าหรือแปลออกมาในรูปของความฝันนะคะ แต่จะช่วยบำบัดในคนที่มีอารมณ์สับสนวุ่นวาย และเกิดอาการฝันร้าย ใครที่หวาดกลัวการนอนคนเดียวหรือมีอาการฝันร้ายบ่อยๆ ให้กำหินชนิดนี้หรือวางไว้ใต้หมอนจะช่วยให้อาการหลับเป็นปกติมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อควรระวังเกี่ยวกับอเมทิสต์ อเมทิสต์เป็นหินที่มีพลังอ่อนโยนในการปลุกปลอบจิตใจ ไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังมุ่งมั่นไปข้างหน้า เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทะยานออกไปได้ไม่แรงพอ เพราะอเมทิสต์จะคอยช่วยดึงรั้งเอาไว้ให้ทำแต่สิ่งพอดีพอดี คนที่อยากสวมใส่อเมทิสต์นะคะ แนะนำว่าอย่าร้อยรวมกับลูกปัด หรือคั่นด้วยโลหะอื่นๆ เพราะจะทำให้พลังของหินลดน้อยลงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับอเมทิสต์ อเมทิสต์เป็นหินคริสตัลนะคะที่ไม่เพียงแต่สวยงามด้วยสีม่วงอันน่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยคุณสมบัติทางจิตวิญญาณและพลังที่ช่วยเสริมสร้างความสงบสุข ปัญญา และการคลายความเครียดให้กับผู้ใช้ เชื่อกันว่าอเมทิสต์สามารถช่วยเสริมสมดุลในจิตใจ และเสริมความคิดที่ชาญฉลาดได้ นอกจากนี้ยังเป็นอัญมณีที่ได้รับความนิยมในการนำมาทำเป็นเครื่องประดับและตกแต่งบ้าน เพราะมีความสวยงามและความหมายที่ลึกซึ้งค่ะ แต่เรื่องนี้ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในการที่คุณอยากจะได้คุณสมบัติแบบนี้ คุณจำเป็นต้องซื้ออเมทิสต์ของแท้เท่านั้นค่ะ ไม่สามารถใช้ของปลอมได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ